สวัสดีครับ ผมนาย ศาสตร์ศิลป์ จันทะแสง รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามสองศูนย์สามสาม นะครับ ได้ใช้โปรแกรม SolidWorks เขียนชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเขียนเป็นถ้วย อบตแถวบ้านนะครับ มาที่ New Document นะครับ Sketch ผมเริ่ม Sketch ที่ Top Top Plane นะครับ อ่า แล้วก็เริ่มเลยครับ Diameter แปดสิบ ไม่ใช่ Top Plane Reference สี่สิบ นะครับ เอาวงกลมหนึ่งนะครับ สี่สิบห้า นะครับ เก้าสิบ นะครับ สเก็ต ใส่โพลีกอนเข้าไปนะครับ ร้อยห้าสิบ นะครับ วงกลมนะครับ Diameter เจ็ดสิบ จากนั้นก็สร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ Exit Sketch Top Plane Geometry Plane ร้อยเจ็ดสิบ คราวนี้ผมจะสร้างเป็นโพลีกอนนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการ ลอฟนะครับ เริ่มจากฐานขึ้นมาเลยครับ นี่ผมจะปรับความสวยงามของนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำการเชลครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คลิก ซ่อนเพจให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำหูจับนะครับ กระโดดมุมนะครับ หกสิบครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการ extrude นะครับ mid plane จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะผมสเก็ตนะครับ กำหนดขนาดนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยก็ extrude cut ไปแล้วครับ โทษอครับ ครับ เสร็จแล้วก็ ต่อมา เลือกที่ฟอนต์นะครับ กดให้มันโชว์ครับ แล้วก็ Extrude Cut มาที่ Linear Pattern Mirror นะครับ ก็จะได้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ถ้วยอบตแถวบ้านผมนะครับ ครับเพื่อความสวยงามนะครับ ผมจะ fillet เข้าไปนิดนึงนะครับ จะได้ลักษณะเช่นนี้นะครับ ถ้วยรางวัลแถวบ้านผมนะครับ อบตนะครับ อืม แล้วก็กำหนด material นะครับ ทำอย่างดีนะครับ ทองแดงอย่างดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับถ้วยรางวัล ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ